สวัสดีค่ะ พวกเราข้าราชการใหม่รุ่น สอง กลุ่มปฏิบัติการ หนึ่ง และกลุ่มปฏิบัติการ สี่ ซึ่งมีสมาชิกดังนี้
คติประจำกลุ่ม กป.หนึ่ง ไม่มีอะไรที่ กป.หนึ่ง ทำไม่ได้ทำไม่ทัน
คติประจำกลุ่ม กป.สี่ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร
จะขอนำเสนอคลิปวิดีโอประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกงานที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการออกเดินทางฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ กลุ่มปฏิบัติการ หนึ่ง และกลุ่มปฏิบัติการ สี่ จำนวน เจ็ด คน เริ่มออกเดินทางตั้งแต่สถาบันพัฒนาบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และที่พักส่วนตัว ไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง เมื่อเดินทางถึงศูนย์เขตแล้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปได้พาทุกคนเข้าที่พัก และแนะนำสถานที่ต่างๆ รวมทั้งมีกิจกรรมมากมาย เช่น ให้ทุกคนได้ลองขับรถ เอ ที วี เพื่อสำรวจพื้นที่โดยรอบบริเวณหาดสามร้อยยอด หลังจากนั้นได้อธิบายแผนการฝึกประสบการณ์ในแต่ละวันให้พวกเราฟัง วันแรกในการฝึกประสบการณ์ พวกเราได้ฝึกที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีผู้อำนวยการเขต นายชัยธวัฒน์ ศิวบวร และผู้อำนวยการส่วนต่างๆ มากล่าวต้อนรับ และให้ความรู้ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเนื้อที่ สามร้อยสี่สิบแปด ไร่ มีจังหวัดที่รับผิดชอบทั้งหมด สี่ จังหวัด คือ จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้ได้อธิบายขอบเขตงานในส่วนต่างๆให้ฟัง ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ส่วน หนึ่ง ฝ่าย คือ ส่วนยุทธศาสตร์และการจัดการ ส่วนป้องกันและการปฏิบัติการ ส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย ส่วนฝึกอบรม
ทางศูนย์ปภเขตสี่ได้ให้พวกเรารับการฝึกอบรมการกู้ภัยทางน้ำเบื้องต้น โดยมีหลักการการช่วยเหลือ คือ ตะโกน โยน ยื่น และสอนทักษะการใช้งานอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ ซึ่งมีสามชนิด คือ หนึ่ง ริงบุย ห่วงช่วยชีวิตทางน้ำ ใช้ในการโยนให้คนตกน้ำที่มีสติ ให้สามารถลอยตัวในน้ำได้ เพื่อรอการช่วยเหลือต่อไป สอง โทแบ็ก ถุงโยนเชือก ใช้ในการโยนให้คนตกน้ำที่มีสติ สามารถจับเชือกเพื่อรอการดึงเข้าฝั่งได้ สาม ทูบ ทุ่นช่วยชีวิต ใช้ในการช่วยเหลือคนจมน้ำ โดยวิธีการคล้องตัวคนตกน้ำ โดยผู้ช่วยเหลือจะว่ายน้ำลากผู้ประสบภัยเข้าหาฝั่ง รวมทั้งได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ การใช้เรือยนต์ตรวจการเคลื่อนที่เร็ว เพื่อสำรวจพื้นที่ทางทะเล รอบศูนย์ปภเขตสี่
ประสบการณ์วันที่สอง พวกเราได้ไปสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัด นายเดชาเรืองอ่อน กล่าวต้อนรับ และได้มอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมกรมผ่านระบบประชุมทางไกลคอนเฟอเรนซ์ จากนั้นจึงมอบหมายให้แบ่งกลุ่มเข้าเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการ สอง ฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการ และ สาม ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัย
การฝึกประสบการณ์วันที่สาม พวกเราได้รับการอบรมเครื่องจักรกลสาธารณภัย ณ ส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย โดยมียานพาหนะกู้ภัยดังนี้ หนึ่ง รถดับเพลิงชนิดห่อน้ำพร้อมบันไดความสูง สามสิบห้า เมตร เป็นรถยนต์ดับเพลิงที่ใช้สำหรับการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูง อาคารขนาดใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม และสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนอาคารสูง หรือในบริเวณที่ไม่สามารถพาดบันไดผ่านสิ่งกีดขวางได้ สอง รถปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมอุปกรณ์ ใช้สำหรับขนย้ายผู้ประสบภัยพร้อมสัมภาระได้มากกว่า สิบสอง คน หลังคาสามารถถอดได้เพื่อบรรทุกสิ่งของ ติดตั้งเครนทำงานด้วยระบบไฮดรอลิก ตัวรถยกสูงขับเคลื่อนสี่ล้อ สามารถสัญจรในพื้นที่น้ำท่วมได้ไม่เกิน หกสิบ เซนติเมตร และ สาม รถยนต์ต่อต้านวินาศกรรม พร้อมอุปกรณ์ดับเพลิงในอาคารด้วยระบบควบคุมระยะไกล เป็นรถยนต์ที่ออกแบบสำหรับใช้ในการระงับและต่อต้านการก่อวินาศกรรม และการก่อการร้าย ติดตั้งเครื่องสูบน้ำดับเพลิง พร้อมมีระบบผสมโฟม และมีชุดอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับลดอุณหภูมิ ระบายอากาศ ระบายความร้อน ด้วยระบบควบคุมระยะไกล พร้อมมีอุปกรณ์ครบถ้วนต่อการใช้งาน
การฝึกประสบการณ์วันที่สี่ พวกเราได้ไปสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี โดยหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัด นายวิรัตน์ เพ็ญจันทร์ และคณะได้กล่าวต้อนรับ พร้อมสอนการอ่านแผนที่เส้นทางน้ำของจังหวัดเพชรบุรี และอธิบายภัยต่างๆ ที่ทางจังหวัดได้รับเช่นอุทกภัยตามชุมชนต่างๆ
ของริมตลิ่ง เพราะฉะนั้นระบบชลประทานของที่นี่อาจจะ
แถวริมตลิ่ง ภัยน้ำป่าไหลหลาก รวมถึงการแก้ปัญหาภัยต่างๆเช่นการทำงานร่วมกับกรมชลประทานเพื่อขุดคลองเพิ่ม
สมบูรณ์มากนะครับเพราะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ ทำในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม
สามารถทำให้คลองต่างๆกักเก็บน้ำได้ปริมาณมากขึ้น
การกระจายน้ำของริมตลิ่ง
ช่วยลดปัญหาน้ำท่วม และสามารถกระจายแหล่งน้ำเพื่อช่วยเกษตรกรในภัยแล้งได้
สุดท้ายนี้ พวกเราข้าราชการใหม่รุ่น สอง กลุ่มปฏิบัติการ หนึ่ง และกลุ่มปฏิบัติการ สี่ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กรม ศูนย์ปภเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานปภจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสำนักงานปภจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้อนุเคราะห์ให้ความรู้
ถูก
ประสบการณ์ข้อคิด
นั้นระบบชลประทานของที่เนี่ยจะ
และคำปรึกษาต่างๆ รวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างดี
สมบูรณ์มาก
เพื่อหล่อหลอมพวกเราให้เติบโตไปเป็นข้าราชการปภที่ดี สมดั่งค่านิยม ดี ดี พี เอ็ม ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย ฟื้นฟูและกู้ภัย คือหัวใจกรมปภ.